ไม่มีใครเคยสอนเลยไง ก่อนเข้าห้องคนอื่นให้เคาะประตูก่อน
ตอนนี้ทางโรงแรมไม่มีเงินเดือนจะจ่ายพนักงานแล้ว ทำไมคุณถึงไม่ช่วยคุณปรเมศ คุณเป็นภรรยาเขาไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ยังจำได้ด้วยเหรอว่าฉันเป็นใคร
ถ้าคุณไม่จ่ายเนี่ย พวกพนักงานประท้วงแน่
ก็นั่นเป็นปัญหาที่เขาต้องแก้เองนี่
แต่
ตอนนี้ฉันไม่มีเงินช่วยใครทั้งนั้นแหละ ทรัพย์สินทุกอย่าง ฉันโอนออกไปหมดละ คิดว่าฉันจะโง่ เอาเงินให้เขากับผู้หญิงคนอื่นถลุงใช้จนหมดอย่างนั้นน่ะเหรอ ขอโทษด้วยนะ ฉันไม่มีประโยชน์ให้ละ แต่เป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกันแหละ ไม่มีให้ ก็อยู่รอดปลอดภัยดี
ก็ไม่แน่ ของที่ไม่มีประโยชน์เนี่ย ยิ่งต้องกำจัด
ยังไม่ออกไปอีก
ทักษิณาคิดเล่นงานคุณวัน แล้ว ปล่อยให้เขาเข้าใกล้คุณวันได้ยังไงฮะทำอะไรกันอยู่
ใจเย็นครับนายวัวพวกผมก็อยู่ครับแต่ว่าคุณทักษิณาไม่เห็นเองครับเร็วเดินเร็ว
แล้วปล่อยให้คุณนายเดินตากแดดขึ้นรถทำไม
อ้าว ไหนว่าอยู่โรงแรมไหมครับ
แล้วทำไมถึงไม่ขับรถไปรับหน้าโรงแรมล่ะฮะ
อ๋อไหนว่าครับพอดีมีการประท้วงเรื่องเงินเดือนไม่ออกครับผมเลยพามาประตูข้างดีว่าครับ
เออดีแล้วเดี๋ยวกางร่มให้คุณนายด้วยแดดแรงเดี๋ยวเป็นไข้
ครับ รง ไปร้อมมันคุณนายกลางด้วย
นี่ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวก็ถึงรถแล้ว
ตัวผอมแค่นี้ ทำซ่าเหลือเชื่อเลย
ให้ผมพาคุณนายไปไหนครับ
กลับบ้านเลย
กลับบ้านเลยไป
อย่าอยู่กับฉันอย่ามารักกันทิ้งฉันไว้